สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมเต้วงบอลครับ ไปดูซิว่าวันนี้หนึ่งทีมเน้นๆไปดูซิว่าเป็นทีมไหนครับ หนึ่งทีมเน้นๆครับวันนี้ครับทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอีกหนึ่งทีมครับทางด้านของอินเตอร์งูใหญ่ครับเปิดบ้านและกำมาเยือนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกครับนัดนี้ครับเป็นรองค่อนข้างมากครับเพราะว่านัดที่แล้วครับแพ้คาบ้านหนึ่งสองต่อหนึ่งและมาเยือนในถิ่นซานซิโร่ครับทางด้านของอินเตอร์งูใหญ่ครับเล่นในถิ่นดูดีชัดเจนครับและเคยเจอกันมาครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะก็จริงครับแต่วันนี้ครับปีนี้ครับทางด้านของนะซิโมเน่อินซากิครับนายใหญ่นะครับวันนี้จัดชุดที่ดีที่สุดครับและตัวผู้เล่นนะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะกองหน้าอย่างนะครับมาร์ติเนสครับและทางด้านของมาคุตุรามนะครับสองคนนี้โอ้โหทีเด็ดที่ขาดและกองกลางอย่างมาคิตยานนะครับดูแล้วครับเฉียบคมและดุดันครับและโอ้โหต่อบอลกันไม่ต้องพูดถึงครับเล่นในถิ่นซานซิโร่ครับ วันนี้ค่อนข้างยากนะครับเป็นงานยากของนะฮะโค้ชนายใหญ่ของก้องปนีครับดูแล้ววันนี้จะบุกมานะครับ จะทำได้ดีแค่ไหนครับต้องมาติดตามตอนนะฮะต่อไปก็แล้วกันนะฮะแต่ผมนะครับดูแล้วสถิติวันนี้ครับดูนะครับเอียงมาทางด้านของนะฮะเจ้าบ้านแน่นอนครับนะฮะเสมอไหนเสมอกันนะฮะดูแล้วครับค่อนข้างนะฮะทางด้านของอินเตอร์งูใหญ่วันนี้น่าจะจบสกอร์ได้ดีนะฮะและดูแล้วที่เด็ดที่ขาดจะอยู่ทางด้านของอินเตอร์งูใหญ่ครับรูปเกมดุดันและลุกดุดันแต่ไม่ใช่ว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกจะไม่ดุดันนะครับวันนี้ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นเฮลิเคนนะครับหรือว่าทางด้านของนะโทมัสมุลเลอร์นะครับและตัวอื่นๆนะครับทางด้านของคิมิดนะแดนกลางอย่างจ่ายบอลแบบดีๆอย่างเงี้ยนะค่อนข้าง จะทำผลงานได้ดีนะแต่ต้องมาดูกันครับวันนี้ครับที่ที่เด็ดที่ขาดนะครับผมให้เลือกเลยวันนี้นะผมมองทางด้านของอินเตอร์งูใหญ่เล่นในบ้านนะครับนัดที่แล้วบุกไปเยือนยังชนะมาได้ครับเล่นในถิ่นซานซิโร่ดูแล้วโอ้โหวันนี้ง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันนะครับทางด้านของอินเตอร์งูใหญ่ครับจะทำผลงานได้ดีและจะไม่แพ้คาบ้านนะครับให้เลือกเชียร์เสมอไหนเสมอกันอยู่ที่อินเตอร์งูใหญ่เลยครับวันนี้ไม่ผิดหวังครับนะหนึ่งทีมหน้าช่องมาฝากนะใครต้องการมากกว่าหนึ่งทีมหน้าช่องก็หน้าโปรไฟล์และใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมาสดชื่นกันในครอบครัวครับแนวทางที่วางไว้ให้ในครอบครัวนี้มันสดชื่นจริงครับอย่างที่บอกครับการันตีความมั่นคงและนะฝากถอนรวดเร็วนะอยู่ที่อื่นนะครับไม่มีใครดูแลเดี๋ยวผมจะดูแลเองครับฝากถอนไม่รวดเร็วสะกิดมาหาผมได้เลยครับแนวทางมีให้ทุกวันนะครับและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกรายการโปรดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเต้วงบอลด้วยแล้วกันนะครับทำคลิปดีๆหนึ่งทีมเน้นๆมาฝากหน้าช่องทุกวันนะครับและเจอกันใหม่นะครับขอให้พี่นะครับรวยๆเฮงๆบุบงปังไปกับผมเต้วงบอลแล้วกันช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ